สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่กับผมครับ เชฟต้นอีสานพลัดถิ่นเนาะ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะครับ ตี 5 40 กว่าครับ หรือ 50 กว่านะพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ เนาะครับ นี่ก็ก้อนเมฆครับผมพี่น้อง ก้อนเมฆเนาะ ลอยต่ำครับ ลอยต่ำเนาะ เพราะว่าผมอยู่ที่สูงนะครับ ผมอยู่บนภูเขาครับผมพี่น้อง เชฟต้นอยู่เทิงเขาเนาะ นี่ก็เห็นก้อนเมฆ มีโอกาสได้เห็นก้อนเมฆเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมา ตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาเห็นไอ้ก้อนเมฆลอยต่ำๆ มันงามดีครับพี่น้อง อยู่เทิงเขาเนาะ ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เชฟต้นชอบอยู่แล้วเนาะ เชฟต้นก็ชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะ บรรยากาศอยู่เทิงเขา อยู่บนภูเนาะครับพี่น้อง ก็นั่นเนาะ พี่น้องถามว่าเชฟต้นเฮ็ดงานหยังว่าติ นี่ครับ นี่คอกไก่นะพี่น้อง คอกไก่ครับ คอกไก่ไข่เนาะ มีอยู่สามคอกครับพี่น้อง มีอยู่สามคอกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สามคอกครับพี่น้อง ไอ้แท่นที่ยื่นออกมานี่คือ แท่นที่ยื่นออกมานี่คือเวลาเอาขี้ไก่ออกครับ รถ 10 ล้อก็จะมาจอดรอ แล้วก็ขี้ไก่ก็ เฮาก็จะเปิดเครื่องให้สายพานลำเลียงขี้ไก่ออกมาครับพี่น้อง แต่ว่าเชฟต้นบ่ได้อยู่ในคอกเนาะ เชฟต้นจะอยู่โรงแพ็คครับ อยู่โรงแพ็คไข่เนาะ นั่น โรงแพ็คไข่ครับผม สายพานก็จะลำเลียงไข่ไปโรงแพ็คเนาะ ให้ไปเข้าเครื่องอยู่โรงแพ็คครับ เชฟต้นก็จะไปคุมอยู่ตรงนั้นเนาะ ไปเบิ่งเครื่องแล้วก็เช็ดไข่เนาะ เช็ดไข่หน่วยที่เปื้อนครับ หน่วยเปื้อนหลายก็เอาอีก เอาแยกอีกแผงหนึ่ง ไอ้หน่วยบ่เปื้อนก็เอาเข้าในไอ้เครื่องครับ เปื้อนหน่อยเราก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดออกครับ ครับผม โอเคครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ เชฟต้นขออนุญาตกินกาแฟกันครับพี่น้อง ยามมื้อเช้า แต่เช้าๆ กินกาแฟนี่ มีแฮงนะครับ สดชื่นเนาะ มองไปเห็นเมืองเลยครับ อีกเมืองหนึ่งนะครับพี่น้อง เมืองหนึ่งอยู่ตรงพู้นน่ะ อยู่พู้นนะครับ อีกเมืองหนึ่งละ มองมาเห็นครับ มันจะเห็นเวาๆ หน่อยหนึ่งแล้ว เพราะว่าไอ้ก้อนเมฆเขาเริ่มลอยสูง ลอยตัวสูงขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง จิบกาแฟครับ จิบกาแฟ ตอนนี้เชฟต้นยืนอยู่ข้างหลังเนาะ ด้านหลังของไอ้เล้าไก่เนาะ คอกไก่เนาะครับพี่น้อง เบิ่งแผงพลังงานแสงอาทิตย์เต็มหลังคาเลยครับ เต็มทุกคอกเนาะพี่น้อง บ่เว้นไอ้หลังคาหมากซานก็มีครับ หลังคาไอ้โรงเรือนเนาะ บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้โดนนะครับพี่น้อง ก็จากที่เปลี่ยนงานใหม่เนาะพี่น้อง ก็ได้มาพ้อบรรยากาศแบบนี้ก็ โอ้ ดีใจครับ มีความสุขเนาะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 2 นะครับ วันที่ 2 กรกฎาคมครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ผมลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย